สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมวย ของอาจารย์เสือเข็มเทวดาแห่งชมรมอนุรักษ์การสักยันต์ไทย วันนี้แม่หมวยจะมาพูดเรื่องวิชานะหน้าทอง นะหน้าทองเป็นสุดยอดมหาเสน่ห์ของเมตตามหานิยม นะหน้าทองมีประโยชน์ ช่วยให้เป็นที่รักของทุกคน โดยเฉพาะเสน่ห์กับเพศตรงข้าม จะลงนะหน้าทองที่ไหนดี ลงนะหน้าทองกับอาจารย์เสือเข็มเทวดา เพราะว่าอาจารย์เสือเข็มเทวดาเป็นต้นตำรับของวิชานะหน้าทอง อาจารย์เสือทำมา 25 ปี ท่านอาจารย์เสืออยู่ที่พัทยา ยังไงติดต่อมาที่พี่หมวยนะคะ 089-448-8422 สวัสดีค่ะ